The Palace is yours ให้ทุกวันหลังจากนี้เป็นวันพิเศษกว่าที่เคย
กับคอนโดดีไซน์ใหม่ที่พร้อมให้คุณใช้ชีวิต glam เต็มอิ่มกับส่วนกลางสไตล์ยุโรปพร้อมสระว่ายน้ำสองสระแบบจุใจ
และที่นี่คือ Atmoz Palacio ลาดพร้าววังหิน ครับ Asset Wise ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเปิดประสบการณ์การพักอาศัยรูปแบบใหม่ บนทำเลใจกลางลาดพร้าววังหิน กับคอนโดที่มีดีไซน์สวยงามอลังการดุจดั่งปราสาทราชวัง และที่นี่คือ Atmoz Palacio ลาดพร้าววังหินครับ
วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่ พร้อมอวดความหรูหราสง่างามให้โลกรู้กันแล้ว และที่ว้าวยิ่งกว่าใครคือทำเลดีงามเดินทางสะดวก เพราะเชื่อมถนนหลักรอบด้านทั้งรัชดา ลาดพร้าวพหลเลียบด่วน และอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าที่สำคัญของกินเพียบเลยค่ะ
เริ่มกันเลยแบบไม่ต้องรีรอครับ ที่นี่มาสวยแบบตะโกนทุกมุม ตอนนี้เราอยู่ที่อาคาร A นะ เป็นหนึ่งใน สี่ อาคารพักอาศัย ที่แน่นอนว่าทุกอาคารต้องมีส่วนกลางให้ลูกบ้านได้ใช้งานแบบสะดวกสบายไม่น้อยหน้ากัน อาคาร A นี้เปรียบเสมือนเป็น Palace Gate ด่านหน้าที่ไว้ใช้ในการต้อนรับแขกแบบเชิดหน้าชูตา
และตรงนี้ที่เราอยู่คือ The Emperor's Lobby โถงล็อบบี้ต้อนรับสุดหรูเหมาะกับลูกคุณหนูหัวขบถอย่างคุณนาย แต่นอกจากความหรูหรายังแฝงด้วยสีสันสดใสและลายกราฟิก เพิ่มความสนุกสนาน ให้อารมณ์street couture บนแฟชั่นรันเวย์เหมือนคุณนายที่เป็นนกน้อยในกรงทอง แต่ก็พร้อมจะออกโบยบินเป็นอิสระได้ทุกเวลา
และที่อาคารนี้นะครับยังมีห้อง co-working ที่เห็นวิวแบบ panoramic มีทั้งที่นั่งทำงานแบบส่วนตัว private pod และ meeting room สำหรับประชุมกลุ่ม โดยระหว่างอาคาร A และ B นี้นะครับจะเชื่อมกันด้วยสวนสวยๆใจกลางโครงการ ประกอบไปด้วย The Emerald Terrace และ Tea Pavilion เป็นที่นั่งพักผ่อนหรือไว้จิบน้ำชายามบ่าย พร้อมสนามหญ้าขนาดใหญ่ตรงกลางเป็นพื้นที่โล่ง โชว์ความโอ่อ่าของโครงการได้เต็มอิ่ม แถมยังเดินต่อเนื่องไปอาคาร C และ D ได้ด้วยครับ
มาต่อกันที่อาคาร B ค่ะ อาคารนี้ถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่ Activity Funny พื้นที่สำหรับใช้เวลาแห่งความสนุกสนานร่วมกันกับครอบครัวและเพื่อนๆ โดยมีทั้งห้อง theater และ game room ที่มีกิจกรรมเกมสนุกๆ ให้ทำกันมากมาย และมีสวนสีเขียวที่ชั้นดาดฟ้า มีแปลงพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ให้ลูกบ้านมาเก็บไปทำอาหารกันได้ด้วยค่ะ
มาว้าวกันต่อที่อาคาร C ด้วย Royal Hall หรูหราอลังการสมคอนเซปต์ Your place is your palace ให้คุณใช้ชีวิตทุกวันเหมือนอยู่ในพระราชวังของคุณจริง ๆ ที่นี่นะครับเป็น private family สามารถให้คุณและครอบครัวมานั่งทำกิจกรรมได้หลากหลายเลย จะมานั่งพักผ่อนทำงานอ่านหนังสือก็ได้ และยังสามารถเชื่อมต่อไปได้อีกหลากหลายโซน
มี Royal Dining Area พื้นที่จัดเลี้ยงสำหรับเฉลิมฉลองในโอกาสพิเศษ พร้อมด้วย Kids Club ถ้าคุณพ่อคุณแม่กำลังเปิดตี้อยู่ก็ให้คุณลูกๆ มาสนุกกับเพื่อนๆกันที่นี่ได้ และโซน Outdoor ก็มีสระว่ายน้ำ Royal Palace Pool หลากฟังก์ชันมีทั้งสระเด็กจากุซี่ให้ได้มาแช่น้ำในวันสบายๆ พร้อมที่นั่งริมสระแบบ sunken รับลมเย็นๆกันค่ะ
เหินข้ามฟ้าไปต่อที่อาคาร D ด้วย Sky Bridge เราก็ต้องตะลึงครับ เพราะที่อาคาร D นี้นะ ก็มีสระว่ายน้ำอีกหนึ่งสระสระนี้เรียกว่าเป็น Grand Royal Palace Pool ออกแบบมาเป็น lap pool ให้เราได้ว่ายน้ำตี stroke ออกกำลังกายได้อย่างจริงจัง พร้อมที่นั่งพักผ่อนและสวนสวยๆอื้อหือใครอยู่ที่นี่เนี่ยน่าอิจฉาสุดๆ
ยังไม่หมดแค่นั้น ในอาคารดีนี้ถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่ Activity Healthy เชื่อมต่อกับสระมา เป็นพื้นที่สุขภาพและฟื้นฟูร่างกาย มีฟิตเนส ห้องออกกำลังกายที่มีเครื่องเล่นครบครัน ออกกำลังได้ทุกสัดส่วน พร้อมด้วยซาวน่าไว้อบตัวบำรุงผิว และไฮไลท์กับ Private Jacuzzi ให้คุณและคนที่คุณรักมาแช่น้ำผ่อนคลาย สบายอารมณ์กันได้แบบฟิน ๆ ไปเลยค่ะ
สำหรับที่ตั้งโครงการ Atmoz Palacio ลาดพร้าววังหินนี้นะครับ จะตั้งอยู่บนเส้นลาดพร้าววังหินบริเวณปากซอย ห้าสิบเจ็ด ถือเป็นใจกลาง location นี้ที่เพียบพร้อมด้วยร้านของกินของใช้ และมีร้านอาหารชื่อดังมากมาย อยู่ในระยะเดินสบายๆครับ
ที่นี่มาในรูปแบบคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้นที่ให้คุณอุ่นใจกับมาตรฐานในการก่อสร้างที่แข็งแรง มี สี่ อาคารพร้อมยูนิตพักอาศัย เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ยูนิต มี สี่ ยูนิตร้านค้า ให้ที่จอดรถประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่รวมซ้อนคัน และมี อี วี Charger Station รองรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ แถมใกล้ๆยังมีปั๊ม อี วี Charger มาเปิดใหม่ด้วย ใครที่อยู่ที่นี่และใช้รถ อี วี คุณนายว่าสะดวกสบายที่สุดเลยค่ะ โยโฮชีพคุณอยู่ไหนอะคุณต้องอยู่ในห้องนอนแน่ๆเลย คุณผู้ชมคะ รู้ไหมคะว่ารถอะดีใจมากเลยค่ะที่ชีพอะซื้อห้อง one bed exclusive ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ห้องนี้ให้รถ เพราะชีพอะเขารู้ใจรถว่ารถอะชอบทำอาหาร ห้องนี้นะคะ เราจะได้ครัวปิดติดระเบียง มาดูห้องครัวนี้เลยค่ะ ได้ชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอย hob hood sink โครงการก็มีมาให้ครบ ทีนี้แหละรถจะทำกับข้าวให้ชีพทานทุกวันเลย
ยูฮู come on girl มาดูวิวห้องนอนเราซะก่อน ได้ช่องแสงใหญ่จุใจ take view ฟินๆ เห็นวิวเพลินจิตเพลินใจได้ทุกวัน ฐานเตียงขนาดใหญ่ ตู้เสื้อผ้าหน้าบานกระจกใสเต็มถึงฝ้า โครงการเขาก็มีให้ครบ แถมห้องนอนนี้เป็นห้องนอนแบบ private เพราะเขากั้นด้วยประตูบานเปิดปิดให้ด้วยนะ และใกล้ๆกันนี้ครับ คุณจะได้เข้าออกห้องน้ำที่สะดวกสบาย เพราะเข้ามาแบบ double access เข้าออกได้ทั้งสองทาง ห้องน้ำก็สวย ฟังก์ชันก็ครบ ตอบโจทย์คุณแน่นอน
ชีพคะ มาดูแลรถที่ living หน่อยสิ ห้องเนี้ยได้ living ใหญ่จุใจ รถชอบชอบ เหมาะสำหรับเป็นพื้นที่แห่งความสุขของเราสองคนเลย เฟอร์ก็มาครบ โซฟา ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร ชั้นวางทีวี ตู้อเนกประสงค์ทำเป็นตู้เก็บรองเท้า พร้อมกระจกแต่งตัว ให้รถได้เช็คความพร้อมก่อนออกไปเริงร่าในย่านวังหิน แล้วชีพคะ คุณต้องสัญญานะว่าคุณจะซื้อห้องเพิ่มให้รถเอาไว้ปล่อยเช่า รถต้องการห้องไซส์นี้เท่านั้น รถอยากได้ passive income ไม่อยากทำงานอีกแล้ว
ได้เลยจ้ะ
มาค่ะ รถจะให้รางวัล
Come on girl.
เฮ้ย ชีพ ชีพ ชีพ
ระวังนะจ๊ะ
โชคดีมากเลยอะที่ชีพเขาซื้อห้อง one bed plus ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตรไว้เพิ่มอีกห้องหนึ่ง เพราะปกติห้อง plus นี้ชีพเขาก็ใช้ทำเป็นห้องทำงานอยู่แล้ว พอตอนนี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาเราก็คงต้องปรับให้เป็นห้องนอนที่สองสำหรับลูกน้อยของเรา โอ้โห one bed plus นี่ช่างเลิศจริงๆค่ะ
ห้องนอนหลักของเราก็กว้างขวางอยู่สบาย หนุ่งหนิงพักผ่อนกันได้อย่างเพลิดเพลิน ห้องพักก็เป็นมุมที่ติดกับช่องแสงงามๆไม่แพ้กัน พร้อมด้วยประตูเชื่อม จะทำเป็นห้องทำงาน closet หรือห้องนอนที่สองสำหรับลูกเราก็ลงตัวเลย
Living ก็โอโถง ครัวก็ได้เป็นครัวปิด ชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอย รูปตัว L โอ้โห รถชอบมาก ห้องน้ำก็ฟังก์ชันครบ รถ confirm ว่ารถจะต้องกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลกอย่างแน่นอน กอดฉันกอดฉันสิกอดฉัน
Atmoz Palacio ลาดพร้าววังหิน ที่นี่คือคอนโดใหม่พร้อมอยู่ สวยงามโดดเด่นด้วยงานออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ ใช้งานได้จริงในทุกมุม พร้อมให้คุณภาคภูมิใจที่ได้ครอบครอง มาพร้อมกับความหรูหราและเงียบสงบที่ยากจะหาได้จากที่ไหนครับ
และนี่คือคอนโดใหม่บนเส้นลาดพร้าววังหินนี้ในรอบหลายปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำเลนี้คือชุมชนใหญ่เป็นชุมชนดั้งเดิม มีการขยายตัวและมีความต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทำให้ที่นี่เหมาะกับการซื้ออยู่อาศัยเองสำหรับการขยายครอบครัว และยังเหมาะกับการซื้อลงทุนปล่อยเช่าในระยะยาวอีกด้วยค่ะ
เพราะด้วยความสะดวกของทำเลที่เชื่อมถนนหลักได้รอบทิศเลยนะครับ ทั้งรัชดา ลาดพร้าว พหลโยธิน เลียบด่วน เกษตรนวมินทร์ ขับรถเข้าออกเมืองสะดวก และมีทางลัดเลาะให้เลี่ยงรถติดมากมาย และถ้าอยากใช้รถไฟฟ้านะ ทั้ง บี ที เอส สายสีเขียว และ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง และสีน้ำเงิน ก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการเราครับ
อยู่ที่นี่จะทำให้คุณเพลิดเพลินและมีความสุขกับส่วนกลางสุดอลังการ พร้อมเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้น ตั้งแต่หน้าโครงการจนถึงประตูห้อง ทั้งยังมีรูปแบบห้องพักให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ทุกช่วงวัย และทุกความต้องการของคุณแน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่ซื้อเพื่อการลงทุนนะครับ ที่นี่เขาก็มี Asset A plus เป็นทีมที่ปรึกษาให้บริการฝากขายฝากเช่า แต่งห้อง เรียกได้ว่าดูแลนักลงทุนแบบครบวงจรเลยครับ
วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่ พร้อมเปิดพระราชวังแห่งนี้ต้อนรับทุกท่านให้เข้ามาเยี่ยมชม และสัมผัสบรรยากาศจริงกันแล้ว ท่านที่สนใจไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Here we go.